โล 3 4 โลเทส เทส เทส มะขามเทศ อำเภอเทศ ชื่อ สวัสดี สวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា មកទៀតហើយ អាសមើម สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มาแล้วครับผม สำหรับดีเจ อบ ดีเจจำเป็นกันอีกเหมือนเดิมครับ โอ้ มันเกิดเอ่ยเธอ រណាมันเริ่มแม่แต่เอง เจิบ เจิบ โลเทส โล 3 4 5 โลเทส เทส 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 เสียงดีบ่พี่น้อง សំឡេងព្រោះบ่ អាសមើម ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเฟซบุ๊กกันด้วยนะครับ เทส เทส โล 3 4 5 เลอ วันนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายครับ มาบอกทุกคนว่ากดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อ 60,000 ตั้งนานแล้ว ผู้ติดตามทางยูทูบ 3,000 นะฮะ ไม่ถึง 4,000 สักที บอกทุกคนให้กดติดตามด้วยนะครับ กดซับสไครบ์
ไลค์แชร์กันด้วย ใครไม่กดผมโกรธนะ
ខឹងឌឺអារ៉ាមិនគត់ ស្រួលម៉ែតែឯងទៅ។
ชึบชึบ ត្រូវលពីឌិប៉ះលិខសិទ្ធเด้อ ប៉ះក៏មិនចុះបាត់ថយទៅចុះហ៎ អរគុណច្រើនច្រើនที่กดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ក្នុង YouTube ផង ขอบคุณทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ คลิปนี้มีอะไรละ เต้นให้ดู เป็นดีเจ
ตัว ตัวตัวนะ